พวกคุณเคยทำของอะไรพังบ้างในบ้านจะทำให้พ่อแม่ของพวกคุณที่แสนดีกลายเป็นยักษ์ทศกัณฐ์ส่วนผมแม่งทำโน้ตบุ๊กพังตั้งสองเครื่องและ พี เอส สอง อีกตั้งหนึ่งเครื่องเลยอ่ะ God damn เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในสมัยหนุ่มๆเนี่ยตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบอะผมมี big brother ทั้งหมดสามคน ส่วนผมเนี่ยเป็นน้องเล็กที่สุดในบ้านแล้วแม่ผมจะมีโน้ตบุ๊กอยู่หนึ่งเครื่อง ทีนี้ก็เป็นแรงดึงดูดเด็กผู้ชายอย่างพวกผมมารุมโทมเล่นกัน แล้ว big brother และพี่ชายคนรองเนี่ย พวกเขาก็สรรหาเกมมาลงให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นั้นสเปคตั้งแต่ สองพันสิบสาม มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าว่าพวกผมเนี่ยเป็นเด็กกันยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็เล่นกันตามภาษาเด็กที่มารักษาของกันทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเริ่มมี damage ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง big brother นั้นได้ลงเกมอะไรไม่รู้ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์จู่โจมยิงฐาน แม่งในสมัยนั้นภาพเกมโคตรที่จะสวยเลยอ่ะ ซึ่งผมก็ได้ดูพี่ๆเขาเล่นเกมนั้นอย่างสนุกสนานแต่ถ้าว่าสักพักโน้ตบุ๊กแม่งเริ่มเป็นไฟเทคแม่งกระพริบ ปั๊บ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  ตอนนั้น big brother กับพี่ชายคนรองเริ่มตัวแล้วชิบหายแล้วทำยังไงกันดีวะก็เลยหันมาบอกผมว่าเฮ้ยไอ้น้องเล็กสุดที่รักเดี๋ยวพี่จะเปิด จี ที เอ San เสื้อกรามให้น้องเล่นเองนะผม oh my god ผมก็ดีใจมากๆเลยที่พี่ชายจะเปิดเกมโปรดที่ในโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นให้ผมเล่นน่ะแต่ถ้าว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นมันก็เป็นไฟเทคปิ๊บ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 อยู่อย่างนั้นน่ะแต่ผมนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็นั่งเล่นด้วยใจรักของผมแล้วจากนั้นพวกพี่ๆนั้นก็รีบออกจากบ้านแกล้งไปเล่นกันกันอยู่ข้างนอกซึ่งผมก็นั่งเล่นอยู่ไปเรื่อยๆจนแม่ผมกลับมาจากตลาดแล้วจากนั้นแม่ผมก็ได้ทำการเปิดประตูเข้ามาในบ้าน แล้วเดินมาอย่างช้าๆแล้วมาเห็นผมที่ทำอะไรสักอย่างกับโน้ตบุ๊กของเขา ซึ่งแม่งกระพริบเป็นไฟเทควับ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 อยู่แล้วแบบว่าแม่ผมตกใจสุดๆอะแล้วพูดกับผมว่าไอ้ตั้ง มึงทำควยอะไรทำทำเชี่ยอะไร ซึ่งแม่ผมเขาเป็นแม่ที่แสนดีมากเลยนะตอนนั้นแม่เขาเริ่มกลายร่างกายเป็นทศกัณฐ์แล้วตอนนั้นน่ะ <laughs> ด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์นั้นผมก็ได้บอกแม่ไปตรงๆว่าผมก็นั่งเล่นเกมอยู่ครับมันเป็นตั้งนานแล้วครับผม จากนั้นแม่ผมพูดขึ้นมาว่า ฉันนั้นได้กินเขาได้ตอแหล จากนั้นแม่ผมก็ได้ใช้ อาวุธคู่ใจของเขาก้มลงไปหยิบรองเท้าช้างดาว แล้วได้เริ่มบรรเลงรารำลงทันผมขึ้นมาทันที ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ใช่นะแม่ผมไม่ได้ทำผมก็แค่เล่นเกมแต่แม่ผมก็อู้ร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 ู้ ไม่หยุดแล้วไม่หยุดไม่ยั้งทำร้ายผมจนถึงกระดูกดำของผมเลยอะซึ่งพี่ๆของผมนั้นก็จังไรแอบดูตรงประตู แล้วก็ขำกันนะนะจังไรคนจริงๆไอ้พวกนี้ ซึ่งครั้งนี้ผมก็ไม่ได้เป็นคนทำพังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่เหตุการณ์นี่แหละที่ผมนั้นเป็นตัวหลักอะ หลังจากนั้นแม่ก็ซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วผมก็ทำการเล่นโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นอยู่คนเดียว เนื่องจากพี่ๆทั้งหลายเนี่ยมี พี ซี เป็นของตัวเองกันแล้ว ซึ่งผมยังไม่มีนะ ผมก็เล่นมาเรื่อยมาแบบเล่นหนักมาก พวก จี ที เอ San Andreas Warcraft สาม แล้วก็ Crysis ซึ่งมันมีเหตุการณ์ที่ผมเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปเล่นที่บ้านเพื่อน ผมก็ได้เอาไปใส่กระเป๋า โน้ตบุ๊กของผมแล้วก็วิ่งไปที่บ้านเพื่อน จากนั้นไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือผมแม่งหกล้มแรงมาก กระเป๋าที่ใส่โน้ตบุ๊กเนี่ยก็ถลายไปกับผมแล้วผมเปิดเช็คมานะ กดแต้มหน้าจอแม่งพังไปครึ่งนึงแบบเส้นสายรุ้งเลยอ่ะแล้วผมตอนนั้นก็แบบชิบหายแล้วกูแตกแน่เลย พอตอนกลับไปที่บ้านนะ ก็ก็ตามสภาพครับ ก็เดินไปผมวูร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 ูหนักเลยหนักกว่าครั้งก่อนอีก แล้วผมก็ต้องทนใช้เครื่องนั้นจนบอร์ดมันไหม้เพราะว่าผมเล่นเกมนั้นหนักเกินไปนะและในเหตุการณ์ต่อมาในเขตบ้านของผมเนี่ยก็จะรวมเหล่าเด็กๆทั้งหลายเป็นแก๊งขนาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ได้มารวมตัวมาเล่น พี เอส สอง ด้วยกัน ผมก็จะเข้าไปดูหน่อยว่าเขาทำอะไรกันนะนะระหว่างผมเข้าห้องไป ผมได้เสียหลักไปเหยียบสายที่ต่อไปยังทีวีไอ้ตรงเครื่อง พี เอส สอง อ่ะจนหัวมันหักคาเครื่องอ่ะเล่นเหล่าแก๊งสเตอร์พลีๆทั้งหลายก็มามองที่ผมแล้วก็ไอ้เหี้ยเครื่อง พี เอส กู เล่นแม่งเลยดิไอ้เหี้ยเนี่ยจากนั้นผมก็โดนกระทืบนะสิรอเหี้ยอะไรนะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยผมก็โดนแก๊งสเตอร์ละแวกบ้านผมนั้นคว่ำบาตรเอา แต่พ่อแม่ผมได้ทำการมาขอโทษขอโพยแล้วจากนั้นก็ได้ทำการชดใช้ค่าเสียหายให้ เหตุการณ์ทุกอย่างก็เลยคลี่คลายลง แล้วก็แก๊งสเตอร์เราพี่ๆทั้งหลายเขาก็ให้อภัยผมว่าผมเป็นน้องเล็กที่สุดในแก๊งอะนะ ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในครั้งนี้ ผมหวังว่าพวกคุณน่าจะ ชอบมากไม่ก็น้อยนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายแรกของช่องเรานั่นก็คือ คุณยาคูนั่นเองครับผมสนับสนุนเรามาทั้งหมด สี่สิบ บาทด้วยกันต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม แล้วคุณล่ะเคยทำของอะไรในบ้านพังจนพ่อแม่กลายเป็นยักษ์ทศกัณฐ์ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมกันด้วยนะครับ ผมอยากรู้เรื่องของพวกคุณทุกคนเลย <laughs> ครั้งนี้ก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ Have a good day and good night บ๊ายบาย